สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ จะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ แต่จะช่วยเหลือในภารกิจด้านใดนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 5 นาย รถยนต์บรรทุกตรวจการ 1 คัน เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอควนขนุน โดยดำเนินการเปิดประตูระบายน้ำคลองท่าแนะ เพื่อผันน้ำให้ระบายไปทางฝั่งทุ่งนา เพื่อไม่ให้น้ำนะคะไหลท่วมบ้านเรือนราษฎร แล้วก็รื้อสิ่งกีดขวางทางน้ำให้น้ำไหลได้สะดวก และก็ยังขนย้ายสิ่งของของประชาชนที่ประสบภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัย และก็มอบน้ำดื่มนะคะให้กับผู้ประสบภัย เพื่อที่จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งมีประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อน 70 ครัวเรือน ประมาณ 200 คน ปัจจุบันนะคะสถานการณ์น้ำในพื้นที่ก็เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง หากว่าไม่มีฝนตกเพิ่มนะคะ ซึ่งสถานการณ์น้ำก็จะเข้าสู่สภาวะปกติกันในพื้นที่หมู่ 7 บ้านโพตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 4 นาย รถยนต์บรรทุกน้ำนะคะขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คัน สนับสนุนน้ำอุปโภคจำนวน 2 เที่ยวนะคะ ให้กับโรงพยาบาลสุไหงปาดี เนื่องจากเกิดอุทกภัยในพื้นที่ทำให้ระบบน้ำประปาขัดข้อง ณ โรงพยาบาลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ